ดังๆ
กมุดเยี่ยมจะเหมาะกับมาโอนมือจะอะไรเบิ่นเด้อ
แพ้ เมื่อเด้อลิกากากระดา โอ้ โอ้ยเจ้ากากินเด้ออ๋อ
เพื่อ พา
พา
ที่
เมื่อเด้อเมื่อ
มาแต่เมื่อ
เมื่อมือนี้มืออื่นขายยัง
เฮือนได้นี่รับบัดก่อนบัดเจ้า
พา เมื่อเด้อไปวังวังอย่าเร็วหลังโอ้ยขึ้นมาสั่ง โอ้ยเมื่อเอาแล้วตกปีนี้ปีหน้าปีสิมาบอกให้พ่อกันไหมเด้อเด้อ
เด้อก่อนเจ้าอ้อจะเพาะจะเพก่อนเจ้า
แพ้ เมื่อเด้อบ่ให้ขี้งัวนักบ่ให้ขี้ตักเมื่อยขันจังได้เด้อตอนออกกินน้องอย่าทนสาเด้อเด้อ
เมื่ออาตามมาโน่น
อีพ่อ มามือนี้ขันของกินเลือกของอาของอยากเลือกปลาค่าย
ก่อนเจ้าฮีจะได้ฮีรับฮีต้อน
พ่อ มาเอาแล้วเจ้าอย่าเบาขอแค่งองเงเอ้ยเจ้าหาเงิน
ฮีรับก่อนเอาเมื่อเยี่ยม
พ่อ เจ้าอย่าตัวเด้อตกตาเดินหาตะกอนเจ้าเด้อพ่อเด้อ
เยี่ยมเลย ไปหมวกไปเจียเดี๋ยวเอาตกเกาะ
พ่อ เมื่อเอาแล้ว คันว่าไปอา วังวังบ่เลี้ยวหลังเอ้ยขึ้นมา สน เมื่อเด้อมาตายตรงหน้าโอ้ยมาตนาทงกวง หน้าหน้านี้หน้ามีจราจรพันหน้าเนื้อพุทธาได้หาตาเนื้อก็มี
บ่ไรเจียรีบได้
อีพ่อ บ่อยขี้หัวนักบ่อยขี้ตักเมื่อย
เจอ เมื่ออาตามมือจะได้เลือดจะตกเจ็บ
เมื่อเด้อขันจะในเด้อก่อนออกกินน้องอย่าทนสาเด้อเด้อ พ่อ เมื่อวันแล้ว ขันลางคนละเส้นตาเป็นคนละหน่วยโอ้ย เมื่อเอาแล้วขันผู้อยู่ก็มีเส้นขันไปก็ได้โซ
ก็
อีพ่อ คอยลิกกากากระทาเอ้ยเจ้ากาเก่งอ๋อ
ก่อนเจ้า เอามือจะไล่เลย โมงตึ้งโมงนาทีแหละ
แพ้ไอ้พ่อแต่บอกนางละ ไว้ว่าบอกค่อยนี่ เอ็นเอ้ย แม่นมันสั่งเป็นอบังอบังละ
บ้องจะได้เหล้า
จะได้เรา
เอาเหล้ามาอีกแน่
มันบ่พอเพิ่น
นี่บ่เหล้าฮะ ขอเหล้าอีกขวดนึงแน่
เมื่อเราที่ที่ที่เออตั้งแจกกี่เด้เออเออตั้งแจกให้กี่เด้
ที่เฮ็ดหะนะ เอามา
เหล้าบ่พอเพิ่นเอาไม้เพิ่นแน่
แซงเจ้าน่ะ
นี่เอาใส่ตัวนี้นี่ในกระทงนี่
เออเออ
เพิ่นโดเพิ่นเก้าหีบเก้ากิ้งเพิ่นบ่พอเพิ่น
บ่น่ะ
เบอร์นาเบอร์นา
เจิมตัวไม้เลยตัวนั้น เออเอาตัวไม้เลย
ไม่ได้จะไม่ได้
เออเอาตัวไม้จะเอาตัวเก่าได้
ฮีโอนรังโอนโรตึงเมียตึงเจียกระชูไร
เอาตัวเก่าได้เอาตัวไม่เราได้
ของไผของมันแน่นั่นได้
มึงเมื่อมันเปิดได้ก่อนเจ้าฮิไปเฮียเมียอีได้มาเลย
ของไผของมันได้
ตัวนั้นแล้วเลยตัวนั้น
เออ
พาย มาแล้วขันจะดีแม่น้ำทางใจกว้างคือแม่ทะเล
เจ้าเพลงเจ้า
อีพ่อเอ้ยเว้าถึงขอขอนำได้ง่ายๆอ๋อ
ก่อนเจ้าเน่าจะไหนนี่
อีพ่อเอ้ยเว้าถึงขอขอได้กระสิบทั้งในละหา
เอาไปเมยคู่กับเขาอ่ะ เอาไปลุงกอดเจ้านี่
อีพ่อเอ้ยลิกากากระถาเอ้ยเจ้ากาเก่ง
เราอีบ้านอีเมืองอีไหนเอาไปแล้วก่อนเจ้าเน่าแม่นบ่
โอ้ย ฟังอย่าเว้าขอ เว้าไงเจ้าหาย
โอนตะมือฮีได้เฮียเบื่อเราเอาไปได้
พ่อเด้อ อีพ่อเอ้ยเว้าถึงขอขอนำมือได้บ่
ฮีแซกเอาไปแล้ว
โอ้ยเว้าถึงขอขอได้แม่เจ้าฟัง
เออนะก่อนเจ้ากำลังไปอีด
พ่อเอ้ยทางเด้อมามือนี้
ซ้ำร่อง
ท่านใจดีแม่น้ำสางใจกว้างคือแม่ทะเล
อืม
อีพ่อเอ้ยมาอ่อนแล้ว ขันวลิกากากระดาโอ้ เจ้ากาเก่ง
เออถ้าจะก็ก็เริ่ม
นะ นี่มันสิไปหาอีนางตัวนี้นี่ลูกเจ้าเอาเมียอยู่บ่อีนางอีนาง เอาผัวยังไม่ได้เห็นฮีดคอง เอาเมียหรอวะ นี่มันสิไปหาลูกเจ้ามันสิไปหากระตูเจ้าหามามีไปเด้อบัดนี้เด้อ
อืมผู้ใดก็มือเปอะได้
บ่ต้องเลี้ยวหลังเจ้าหัน
อย่าเลียวว่าได้เฮ้ย
มือโมนเปอะ
จะบ่ต้องเลี้ยวหลังเจ้าเออ
เขาสิจับออกมาให้เพิ่นไป
ไอ้เพิ่นจับออกบ่ต้องเลี้ยวหลัง
อืม
มันสิไปถามนี่บ่ต้องไปถามเด้อเด็กน้อยนี่
บ่ต้องบ่ต้อง
มา
ไปทำอะไรเขาเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
เขาเฮ็ดให้หมดเลยเด้เขาเฮ็ดให้กินมื้อ
เฮ็ดแล้ว
อ่า
นี้เด
ต้องไปหาเขาเด้อ
้ บ่ต้องเปอะโจไล่
เขาเฮ็ดให้แล้ว
เฮ็ดให้แล
อะไรตาเอาเจ้า
อ่า
้ว
ฮีเอมุแพร่จะไหนเด้
อย่าไปถือสาอ้าวทุกถอดออกไป
เออเอามือกระตามเลยตาออนเจอ
ให้ดีเบิดลูกเต้าในบวกในวังนี่ บ้านนี้ตกปีนี้ปีหน้าปี
อืม
ปีสิมาพ่อกัน
เออจะเด้
บ่ได้พ่อเจ็บพ่อไข่ได้มันไม่ได้ม่วนได้พ่อเจ็บพ่อไข่ได้
เออ
พ่อแบบไม่ได้เออ
บ่ต้องเปิดเจาะก่อนเจ้าตะหมอก็อะไรตาเจอที่ไหนเจอเจียที่ไหนเจอ
อย่าสุมา อืม
เออเอาตะมึงพญาฮีเลยฮีเดีย
เมื่อเมื่ออยู่เฮือนอยู่ซ่านพุ่น
อืม
เมื่อแล้วเฮ็ดแล้วใจดีใจกว้างใจดีขึ้นแม่นางสางใจกว้างขึ้นแม่ทะเล
สามมือสี่มือปิดมันบ่แม่นได้ผู้ใด
อุ้ยข้าบริจักผู้สั่ง เด็กน้อยเกิดไม่ใหญ่รุ่นอย่าถือสาเด้ออีโพเด้อ
ถือสาแน่นให้เพียในมือเบิ้ง
เฮาซอยแล้วเฮาซอยเจ้าแล้วนี่ห้ามห้ามเมื่อ
เอาท่าจะได้สก่อนบ้องหัน
โอ้ยเจ้าเราจะได้เราเจ้าเราเจ้าบ่พอ
มันยังร้านค้าอยู่ไกลเนาะ
อย่าเว้าได้เมาจะลงทางเมื่อแต่ตูบ่ได้รับผิดชอบเด้อ
ก็ย่าดอกอะไรเมาแล้วก็ดีแล้วแต่
เมื่อใดอย่าเว้าได้ว่า
อ่าเฮือนไผซ่านมันเนี่ยเนาะ
ลงแล้ว เมาบ่จักทางเมื่อบ่ได้เด้อบ่ได้เด้อจับแขนเสียหัวไก่ จับอะไรจะคอยเสียหัวเสียหัวหมูได้
ยังอยู่
เจอผมมาเด้มอง
อ๋อ
ย่านกูตัวตัวตัวอีตัวนึงหันน่ะ
โตดีฮะของดี
เออ
เออโตดีก็เอาเว้น
ท้องเป็นพัว
เอาเว้นไว้
ท้องเป็นพัวได้ที่ใด
ที่ส่งดอก ใจดี
เจอ
ฮะ
เออ อะไรอยู่ผัวอะไร
ต้องส่งแล้วบ่ให้
หมดเลยผัว ราชมอ
มันอยู่น้ำเมก็ได้อยู่ก็ได้
เอาอะไรเจ๊แหละ
ฮะ
ขอให้อยู่น้ำยายบ่ต้องให้อยู่น้ำมันถ้ามันลงมันย่านมันมาอีก
มาแล้วเนาะ
เออ
ขอเอาอะไรให้อยู่น้ำยายซะหัน
พวกนี้พวกนี้บอกเป็นอย่างน้อยนี่
เออ
อีนายตัวนี้นี่สิเจ็บนี่
อืม
เฮ็ดจังไดบัดนี้บอถ้าถ้าแม่ครูแล้วเก่งขยุตอนเอาลงแล้วก็คุมตัวนี้ไว้
นั่นแหละมันย่าน
คือเฮาคุมอีนางบันหนึ่งแคนเห็นบ่
เออ เออ
หยุดสี่มือหยุดยะเลยนี่หมอไปลงไปลงเป็นมอตั้งเท่าไรคายล่ะ
ไอ้แอน
หันแหละบ่ตัวนี้ละบ่นี่พามันตัวนี้
เอาเอาเอาได้เอาฮัลโหลไผ่เด้อเอาอันขวดเดียวนึงเอาไปอันนี้เอาไปสักเจ้าฟู เอาแอน
อันอันแบบนี้
ให้เพิ่น เอา บ้านนี้จับบ้านนี้เจ้ามาแล้วจับแขนเสียหัวไก่ได้จับมาไล่เจ้าเสียหัวหมูได้บ้านนี้ ก็ค่อยปั๊บก็ค่อยไหมตัวกินข้าวเหนียวกินเก่ง
เมื่อไรก่อนเจ้าอ้น อ่าบุญรัง
ยักลุง
โตดีกับเพิ่นก็เอาเจ้าอยู่นี่ล่ะโตบ่ดีกะเมื่อ
มุขวดเนี่ยเนาะแม่เนาะอ่ะเจ้าเมื่อแหละ
อ๋อ
เลจูนี่ละโซ่ตอนก่อนเจ้าอันนี้แป้นหนู
อ๋อแอน
เลยจู
ขวดนี่มุขวดเม็ดในโอนนี่
อ่าโอ้ยเรียกกระทะ
ขี้ซ้ำ
อืมปเลีย
ขี้มาตกซ้ำมันก็หัวตกขัวเพิ่นก็เย้ยซาวบ้านสิหัวควันแล้ว
อืม
เป้า
ตรงที่ช่างเว้ากันมันจะไม่ดอกอันนี้ มัน
แพ้
เจ้า
มาและบ่พ่อใจบ่นอละเวว่าบ่ค่อยแม่ อีพ่อเอ้ยมามื้อนี้โอ้ยเรื่องบ่มีเจ้าอย่าหาเด้อพ่อเด้อ แล้วว่ามาเจ้าอย่าซื้อเรื่องบ่คือ โอ้โอ้ยอย่าสาย พ่อ พ่อจะบ่ยืนมันมันสั้นขี้ไงมันเทียงลงสิห้อยห้อยหาห้อยหาห้อยยา
พอใจแล้วบ่
พาเด้อเมื่อเอาแล้ว เจ้าอย่างโง่เต้าโค้งขึ้นมาจะมุ่งเก่าโอ้ยตัวกินเขาขั้นจับแขนเจ้าสิเสียหัวไก่จับบ้าได้เสียหัวหมูได้เด้อ
อันนี้จับแขนจูเฮ้ยจับอะไรเคียงอีกได้ จูแหละไอ้มาจูมีก็จูแหละ
แพ้ไว้มาแล้วตัวกินของโอ้ยจับแขนเบะดึงตึงๆนะเบะดึงเข่ง
ต้นตุ้งแหละ มีซาเมนมันเองแกมันเด้อ
อย่าอวยมาเด้อ เจ้าตั้งสติเลยพอไปพอมาเลยอย่าให้ให้มันขาดเลย มาไอ้มาเด้อไปวังวังอย่าเร็วนังโอ้ยขึ้นมาสั่งโอ้ยพี่แบ่งบันปันกันเลยคนละครึ่งขันของเจ้าเด้อของห้อยของไปว่าต้องตาย
จับไว้หันหลักจับ
แม่เอ้ยเมื่อวันแล้วขันผู้อยู่ก็มีไส ขันผู้ไปก็มีโชคเดลา
ได้
ได้ป่ะ
ได้ ข่าวละวันเหรอ
เอา
ข่าวบ่
เอาอย่าบ้าน
เอาเศร้า
ไอ้ก็ไล่ตาวะจัก
โอ้ลายตามันจะข่าวมันจะหากมันมีเบิดเนาะ
ไปจะไปขึ้นไป
แอมจำได้นี่ แพ้ไว้ ไปเลี้ยวให้เพิ่นคือฟ้าดอกจาน ให้เพิ่นบานคือพวงดอกไม้แต่งาอ๋อ อ๋อโอ้ยคือเก่า นี่กระบอกให้ห้อง ห้องห้องกระบอกให้เศร้า แพ้ไว้ไปเลี้ยว พาคนคนนี้ ว่ายไปน้ำเบี้ยบอยนี่น้ำเบิ่ง
โอ้ยก็กล้วยสู้เน่บ่เชื่อ
ต้องให้ไปต้องกล้วยไปหาปู่
กล้วยไปหาปู่ กล้วยหน้าไปหาปู่คุณเจ้า
มาพี่ เรียกมาพี่
หันหน้าไปหาปู่คุณกล้วยไปเออหันไปเออ
อย่าไปขึ้นฮอดมัน
บ่ต้องเดียวไปกระทง
ไม่เท่าไหร่นะสุดยอดนะอย่าขึ้นฮอดเขา
เดี๋ยวไปหาปู่คุณ นกมือเอาสุเจ้า
เจ้านกเอาเด้อให้มันช่วงมันเศร้าเด้อ
นึกเอา
นึกเอาในใจให้ดีให้หายบ่ต้องไปไผจะเอาลูกเอาเมียบันเฮา